ตอนนี้ทีมงานโกลกก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ต้องบอกแบแบเขาครับว่า ขับรอผมด้วย <laughs> เดี๋ยวตามไม่ทัน แบไม่ต้องขับเร็วนะรอผมด้วย
ไม่เร็ว
<laughs> วันนี้เสียอันจะบิดเท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโอ้โห
ร้อยยี่สิบ
โอ้โห ไปแล้วครับเอ็นพัน สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR.ปราโมท Channel นะครับ What the fuck? วันนี้พี่ๆทีมงาน ที่สุไหงโกลกครับ ชวนไปหาของกิน แถวแถวนาราไม่รู้ที่ไหน แกนัดให้มารวมตัวกันที่ ปั๊มปตทป่าเซมัสครับ บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแปดนาทีแล้ว ทีมงานแว้งก็ไปกันสองลำครับมีผมกับอันครับ จี เอส แปดร้อย บี เอ็ม ดับเบิลยู คนอื่นเขาไม่ว่างกันเลยครับวันนี้ เราก็ไปสมทบสองลำ ไม่รู้ว่าพี่ๆที่โกลกไปกันกี่ลำ เดี๋ยวไปรอ ชมกันครับที่ปั๊ม พี่ๆเขาน่าจะรอกันอยู่แล้ว อากาศวันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยครับเหมือนฝนจะตก ไม่รู้วันนี้จะได้ไปเล่นฝนหรือเปล่า เสียอันนี้ครับซิ่งจริงๆเลย <laughs> ตามแกทันหรือเปล่าเนี่ย ของแกทัวริงหมดขอบครับฉายาของแก ตามยากคนนี้ครับซิ่ง <laughs> ขับทัวริงโคตรดุครับ <laughs> ไปเลยเสีย ยังหล่อเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงปั๊มปตทปาเซมัส ทีมงานมากันหรือยังไม่ทราบกัน
สวัสดีครับลูกพี่
ดีครับ
ไม่เห็นหน้านะ
<laughs> เอาเก้าห้าเต็มครับ ลิตรละเท่าไหร่ล่ะ
สี่สิบห้าสิบเก้าสตางค์ครับ
โอ้โหทำไมมันแพงนะวะสี่สิบห้าครับ
เต็มถังครับพี่
เต็มเลย แกนัด
ไปที่ที่ไหนครับวันนี้
แกชวนไป นาราไปบ้านทอนครับ พี่น้องกันเหรอทำไมหน้าเหมือนกัน
ไม่ครับ
ไม่เหรอ
อยู่คนละที่ด้วยซ้ำครับ
เหรอ เออทำไมหน้าเหมือนกันวะ
อาหกเป็นไงพี่
โอ้โคตรมันอ่ะ สุดๆเลย อาร์ หก
เริ่มติดใจไหม
เออ ติดใจเลยขนาดขับครั้งแรก
ถ้าเป็นพี่ใหญ่แบบอาวันก็โห
อือหือไม่ต้องพูดถึงอะ อาร์ วัน ขนาด อาร์ หก ยังมันขนาดนั้น ขับดีกว่าหกห้าศูนย์เยอะเลย ต่างกันเลย
เริ่มเซเซไหมพี่ <laughs> เริ่มเซเซไปทางเอาหกแล้ว
ตอนนี้ทีมงานโกโลกก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ละลำ โอ้โห จะขี่ตาม พวกพี่ๆทันหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน ทั้งหมดของเราที่ไปวันนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ออกทริปกันแปดลำครับ แต่ละคันมีแต่โหดๆเพ <laughs> ไม่รู้จะตามทันหรือเปล่า ก็จะมี ซี บี อาร์ พัน แล้วก็ เอส พัน แอปกาทวิน แล้วก็คันนู้นครับ บี เอ็ม แปดร้อย จี เอส แล้วก็ของผมกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ แล้วก็ แซด เก้าร้อย แล้วก็ เอส พัน อาร์ อีกคันแบไปเติมน้ำมันอยู่ก็คือ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ครับ <laughs> แต่ละคัน โหดโหดกันทั้งนั้น ก็ต้องบอกแบแบเขาครับว่า ขับรอผมด้วย <laughs> เดี๋ยวตามไม่ทัน แบไม่ต้องขับเร็วนะ รอผมด้วย
ไม่เร็ว
<laughs> วันนี้เสียอันจะบิดเท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโอ้โหนี่แบ เสียอันของเราบอกว่าร้อยยี่ครับไม่เร็วทริปนี้ไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้จะตามพวกพี่ๆเขาทันหรือเปล่าโอ้ยแต่ละลำนี่สุดจังเลย ทีมงานก็พร้อมแล้วครับ พี่ๆเขาบอกว่าจะไปเที่ยวกันที่ บ้านทอนครับ บ้านทอนนราธิวาสไปหาของกิน สุดเกินแต่ละลำ เดี๋ยวพาไปชม เอ็ม ที ศูนย์เก้า นี่ เอ็ม ที ศูนย์เก้า หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย ของเขาครับ แปดร้อยเก้าร้อยขึ้นครับมีหกห้าศูนย์อยู่ลำเดียว <laughs> ไม่รู้จะตามพี่เขาทันหรือเปล่า โอ้โหโลแล้วครับวอร์มยางกันแล้วครับ เตรียมตัวแน่เลย แอบกล้าทวินโคตรโหดเลย ตามเสียอันไป <laughs> โอ้ยเสียอัน ทัวริงหมดขอบ โอ้โห เอสพันอาร์ครับลำนี้ คาร์บอนเต็มลำ โอ้ยไปแล้วแซดเก้าร้อย สายลั่น แต่ละคัน สุดจริง ไล่ไม่ทันครับ ขับเร็วเกิน ไหนบอกว่าขับไม่เร็วเนี่ย แต่ละลำ ไปเก็บกดมาจากไหนกันไม่ทราบเหมือนกัน ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหตามไม่ทันจริงๆครับสองลำหน้าแล้ว โหดเกิน โอ้โห โอ้โห เอาเรื่อง อนาคตต้องเป็น เอส พันครับหกห้าศูนย์ โคตรหล่อเลย โอ้โหสุดจริงครับ รถในฝันของใครหลายๆคน <laughs> ของผมด้วย หล่อมากอะครับ เสียอันครับโอ้โหนำหน้าเพื่อนอย่างเดียวเลย <laughs> ไหนพี่ๆบอก ขับไม่เร็วครับ <laughs> ลั่นมากเลยครับ แซด เก้าร้อยลำนี้ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไหนแบบอกจะขับร้อยยี่โอ้โห โอ้หล่อมาก เอส พัน อาร์ แอปกาทวินครับ ชิลมาก แรงกว่าเพื่อนเลย รู้สึกเหนื่อยมากเลย <laughs> ศูนย์เก้านี่โหดกว่าเพื่อนเลยครับ ขับไม่รอเพื่อนเลย <laughs> แรงจริงๆ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห เอาเรื่อง แต่ละลำ สุดๆจริง ชอบลำนี้มากเลยครับ โอ้โห โคตรหล่อครับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ สวยจัง พี่ๆขับกันแบบนี้ผมขับตามไม่ทันจริงๆครับ <laughs> โหดเกิน ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ เห็นสาวๆไม่ได้เลยครับคนนี้ <laughs> หมอบใส่อย่างเดียวเลย เอสพันนี่ทำไมมันหล่อจังอะครับโอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> ไปเสียอันไป ไปเลย <laughs> ลั่นดีจังเลยอะครับ ร้อยยี่ไม่พี่อยู่จริงครับ <laughs> เฟี้ยวดีจังเลย เอส พัน อาร์ ยังรอครับ ตดดังดีจริงๆ ลั่นดีจริงๆเลยแต่ละลำไปทางนู้นเหรอ คันข้างหลังอีกสี่ลำ บอกได้คำเดียวครับเหนื่อยครับ ไล่ตามตัวพัน ไหนพี่ๆบอกว่าขับไม่เร็วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เผลอไม่ได้เลยบิดอย่างเดียว <laughs> ลั่นกว่าเพื่อนเลยลำนี้ โอ้โห ไปแล้วครับเอ็นพัน <laughs> เลยร้านครับเมื่อกี้ นู่น <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านทอน เดี๋ยวหาร้านข้าวก่อนครับ ร้านไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเอาแบร์พาไป เสียงโคตรโหดนะครับ เอสพัน เจ้าฉลามยักษ์ใหญ่ ร้านไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวเลาะหาก่อนสักแป๊บ ร้านนี้เหรอ ตอนนี้ทีมงานก็ถึง ร้านข้าวเรียบร้อยครับ นี่ครับร้าน เตี๋ยวปอปลาหาดบ้านทอนครับ ใครสนใจก็ แวะมาชิมได้ครับ อย่างเหนื่อยครับไล่ตัวพัน ฉลามโคตรโหดเลย ทำไมมันหล่อจังเลย สุดจริงๆ ซี บี อาร์ พัน แอปคาทบิน แล้วก็ เอส พัน อาร์ โอ้บรรยากาศดีมากเลยที่ร้าน ทีมงานก็ กินข้าวเสร็จกันที่เรียบร้อยครับ ที่ต่อไปแล้วก็จะกลับแล้วครับแล้วก็ เราจะไปเติมน้ำมันกันก่อนครับที่ ปั๊มยี่งอ ไม่ได้ยินเสียงรถผมเลย <laughs> รถของพี่ๆเขานี่ลั่นกันจริงๆครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับวันนี้ ไม่มีฝนนะครับ โคตรโชคดีเลย สับเกียร์ที่ตดทุกเกียร์ครับ เอส พัน อาร์ เดี๋ยวเราแวะ เติมน้ำมัน แล้วก็ละหมาดก่อนครับแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ตอนนี้ทีมงานก็ เติมน้ำมันละหมาดกันเสร็จเรียบร้อยครับก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน ขากลับนี่ก็ร้อยยี่เหมือนเดิม อาแบบอก แต่ละลำโหดโหดเพ <laughs> เออฉลามนี่ ตดดีจริงๆครับ ท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้ ตดตลอดทางเลยเอสพัน โหดกันเกิน ทำไมหล่อจังเลยครับ เอสพัน เอสพัน อาร์ ทำไมอยากได้จังเลย เสียอย่างเดียวไม่มีตังค์ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องทริปนี้โคตรมันนะครับโอ้โห หูดับแล้ว สนุกจริงๆทริปนี้ โอ้โห ไล่ตัวพันนี่ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปกันต่อครับ อย่างมันนะครับ ทริปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ยูฮู